ที
สวัสดีค่ะ แขมาแล้ว แขจะพามาดูไก่อบโอ่งของแขวันนี้มีลูกค้าสั่งสามตัวค่ะ มาดูกันว่า จะสวยขนาดไหน เปิดดูกันนะคะ ว้ายนี่โคกฮอน อ่อนแห้งพี่น้องไปลืม หาอยู่ไหนคะ เอาผ่ามาเปิด โอ้ยตายแล้วตายแล้ว อืม เปิดผ้าอบเหมือนเด้อสิเปิดผ้าอบให้เบิ่งเด้อหนึ่งสองสามว้าว สวยมาก ใจสวยมาก สวยขึ้นไม่ขาเนาะค่ะเนาะเบิ่งเด้อสิยกให้เบิ่งเด้อจะฝากไปเด้อเดี๋ยวเด้อสิยกให้เบิ่งยกให้ดูเนาะเพราะว่าต้องใช้ตะขอเกี่ยวสองอัน นี่ สวยไหมคะ สวยคือข่อยบ่ <laughs> ไปแล้วค่ะ จะไปส่งไก่ให้ลูกค้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ